รีวิวข้อดีใน 2 นาทีกับเจ้าตัว Honor X6B กับมือถืองบ 3,199 ที่พีซื้อมานะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ใต้คลิปนี้ให้เดี๋ยวผมมาดูว่าข้อดีที่พีเจอจะเป็นไงบ้างผมนั่นคือ body ครับ body ผ่านการรับตัว SGS มีความแข็งแรงทนทานในการออกแบบครับ body อย่างสวยครับ ซึ่ง feeling ในการสัมผัสของ body คือเจ๋งจริง มีความแน่นหนาของการออกแบบครับ ตัวกล้องผมกำลังให้มาเป็น AI Camera 50 ล้าน skin tone ในการถ่ายของตัวกล้องบอกเลยว่าสุดจริงครับ แบตครับ แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์กับตัว fast charge 35 วัตต์ สุดยอดมากในการใช้งานครับ body ในการสัมผัสตัวนี้บอกเลยว่าตัว CPU Helio G85 Octa Core สพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้ผมแล้วก็นี่ครับ ปุ่มด้านข้างสามารถสแกนด้วยมือผมบอกเลยว่าสแกนโคตรเร็วครับ เร็วจริงๆครับ แล้วก็เล่นเกมครับผมตัวนี้ ROV ปรับ 60 เฟรม Helio G85 Octa Core สบายหายห่วง Free Fire สูงสุดสบายหายห่วงครับผม แล้วก็ PUBG กลางๆ HD ถือว่าสบายหายห่วง Genshin Impact ปรับเป็นค่า Default ถือว่าโคตรดีครับ แล้วก็ support กับแอปธนาคารได้อย่างเพียงพอครับ พี่ใช้งานมาหน้าจอสู้แสงดีมาก แบตอึด refresh rate การ touch คือ 90 เฮิรตซ์บอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานโคตร work คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ นี่ครับ ให้ดูเลยว่าสเปคคือมันเจ๋งจริงครับ UI ของตัวกล้องบอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายครับผมในการจับโฟกัสของตัวกล้อง ถือว่าสุดจริง กล้องหน้ากล้องหลัง skin tone ของ Honor ถือว่าสุดมากครับ ตัวนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันทุกอย่าง Android 14 ใช้งานได้อย่างเพียงพอสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ให้นะครับ ตัวนี้ confirm จากพีเพเลยว่าโคตรคุ้มและใช้งานโคตรดีจากพีเพเองครับ